Draco never lets you down.
รถมายังไม่ถึงไหนเลยอ่ะเปลี่ยนสถานที่สุดแล้วอ่ะไปดูกัน
กรองปาเลเคยถูกผ่านการใช้งานเป็นโรงพยาบาลทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและในปัจจุบันยังเป็นสถานที่จัดนิทรรศการด้วยนะคะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่คนมาฝรั่งเศสต้องมาถ่ายรูปกับตรงนี้
พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุด เก่าแก่ที่สุด และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตัวอาคารเดิมเคยเป็นพระราชวังหลวง ซึ่งในปัจจุบันเป็นสถานที่ที่จัดแสดงและเก็บรักษาผลงานทางศิลปะ ระดับโลกมากกว่า 35,000 ชิ้นค่ะ
ไปละ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ